สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา พูดถึงโรคนะครับไข้มาลาเรียโนไซนะครับว่ามันคืออะไรกันนะครับ โรคไข้มาลาเรียโนไซนะครับก็ปัจจุบันนี้ ก็เพิ่งมามีข่าวเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนาะว่าเจ้าตัวลิงน้อยเนี่ยครับเป็นตัวที่จะเอามาให้เรานะหลายๆคนก็เริ่มกังวลนะไม่ว่าจะเป็นทั้งฝีดาษลิงใช่ไหมครับซึ่งฝีดาษลิงเนี่ยเราก็ได้พูดไปในคลิปที่แล้วใช่ไหมครับว่าเกิดจากเชื้อไวรัสใช่ไหมอ่าแล้ววันนี้ไข้มาลาเรียโนไซปกติเราเคยได้ยินไข้มาลาเรียถูกไหมครับซึ่งมาลาเรียเนี่ยมันมีหลายชนิดด้วยกันไม่ว่าจะเป็นอ่ามาลาเรียเนี่ยเป็นชื่อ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 ไข้ชื่อโรคนะแต่เชื้อเนี่ยมันเกิดจากเชื้อโปรโตซัวนะเชื้อก่อโรคก็จะมีแบคทีเรียใช่ไหมครับเชื้อรานะไวรัสพยาธิโปรโตซัวต่างๆซึ่งไข้มาลาเรียโนไซเนี่ยเกิดจากโปรโตซัวนะโปรโตซัวตัวนี้มันชื่อว่า Plasmodium knowlesi อ่าเขาก็เลยเรียกมันว่าโนไซเพราะว่าเอา genus มันนะข้างหน้าเป็น family ข้างหลังเป็น genus ทีนี้เจ้าฝีดาษลิงเนี่ยครับมันเกิดจากไวรัสถูกต้องไหมมีลิงใช่ไหมเป็นตัว host ทีนี้เจ้าตัว Plasmodium knowlesi หรือไข้มาลาเรียโนไซเนี่ยครับก็มีเจ้าลิงเหมือนกันอ่าเจ้าลิงเนี่ยมันจะมีส่วนเกี่ยวข้องยังไงใช่ไหมเดี๋ยวเราจะไปฟังกันนะครับ อันดับแรกก็ สังเกตไหมว่า ก็ไม่เห็นหน้าเราตามเดิมนะครับ เออนะครับฝากสวัสดีนะครับเชื้อพลาสโมเดียมนะมันจะมีทั้งก่อโรคในคนนะแล้วก็ไม่ได้ก่อโรคในคนนะครับทีนี้เราจะมาดูเชื้อพลาสโมเดียมนะที่ก่อโรคในคนกันพลาสโมเดียมคือโปรโตซัวเนาะที่ทำให้เกิดมาลาเรียทีนี้มาดูกันว่ามันจะมีพลาสโมเดียมอะไรบ้างนะ เชื้อพลาสโมเดียมที่ก่อโรคในคนเนี่ยมีห้าชนิดด้วยกันนะปกติเราก็จะได้ยินสี่ชนิดนะครับที่มักจะก่อโรคในคนที่ได้ยินทั่วไปตัวแรกก็คือ Plasmodium fa falciparum นะหรือ พี เอฟ นะ อ่า family มันชื่อ Plasmodium genus คืออ่า falciparum นะครับเป็นเชื้อมาลาเรีย Plasmodium นะที่เป็นเชื้อชนิดรุนแรงอ่าหากป่วยหนักก็อาจจะมีอาการมาลาเรียขึ้นสมองนะถ้ารักษาไม่ทันก็อาจจะตายได้อ่าอันนี้คือ Plasmodium falciparum นะหรือ พี เอฟ นะครับเป็นชนิดแรกนะต่อมานะครับมาลาเรียขึ้นสมองคืออะไรล่ะนะเมื่อกี้เราพูดถึงว่าเราพูดถึงอะไรเราบอกว่าถ้าหากป่วยหนักอาจจะมีอาการมาลาเรียขึ้นสมองรักษาไม่ทันก็จะตายได้ใช่ไหมเอองั้นเรามาดูมาลาเรียขึ้นสมองนะครับเป็นภาวะที่ผู้ป่วยเนี่ยจะมีอาการทางสมองร่วมด้วยนะเอาใหม่มาลาเรียขึ้นสมองเป็นภาวะที่ผู้ป่วยมาลาเรียเนี่ยมีอาการทางสมองร่วมด้วยมักจะเกิดในผู้ที่ติดเชื้อมาลาเรียเป็นจำนวนมากนะครับผู้ป่วยจะมีอาการปวดศีรษะมากนะครับไข้สูงมีบุคลิกเปลี่ยนแปลงซึมจนไม่รู้สึกตัวหรืออาจจะชักจนหมดสติได้ใช่ไหมอาจจะพบว่ามีอัมพาตครึ่งซีกนะครับซึ่งถ้าหากไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้องก็อาจจะถึงแก่ความตายได้ง่าย หากได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที ตรวจเจอเร็วรักษาเร็ว ก็มีโอกาสที่จะฟื้นอย่างเร็วนะหายป่วยได้เร็วนะส่วนใหญ่ก็จะฟื้นใน ยี่สิบสี่ถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับถ้าเกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงแล้วเนี่ยก็มักอาการก็มักจะไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับ ภาวะไข้สูงจากมาลาเรียมักจะพบร่วมกับมาลาเรียขึ้นสมอง ผู้ป่วยเนี่ยก็จะมีไข้สูง ผิวหนังร้อน บางทีมีอาการเขียวไม่มีเหงื่อออกนะครับเพ้อไม่รู้สึกตัวถ้าไม่ได้รับการรักษาก็อาจจะหมดสติได้ เพราะว่าไข้มันสูงนะไข้ปกติอุณหภูมิในร่างกายมนุษย์จะอยู่ที่ สามสิบหกจุดแปด ถึง สามสิบเจ็ดจุดสี่ องศาเซลเซียสนะถ้า สามสิบเจ็ดจุดห้า ขึ้นไป สามสิบเจ็ดจุดห้า จุดหกจุดเจ็ด เนี่ยขึ้นไป แปลว่าเริ่มมีไข้แล้วนะครับไข้สูงล่ะไข้สูงก็ประมาณ สามสิบเก้า สี่สิบ ประมาณนี้ใช่ไหมครับ มาดู นอกจากที่มันจะทำให้ขึ้นสมองมาลาเรียขึ้นสมองมันก็ยังพบภาวะอื่นนะหรืออาจจะพบภาวะที่เกิดขึ้นกับระบบหัวใจและหลอดเลือดนะครับมาลาเรียนะครับอาการนี้อาจจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็มักจะพบกับโรคอาการหมดสติหน้าซีดตาลึกเหงื่อออกตัวเย็นหายใจหอบลึกชีพจรเร็วนะความดันเลือดต่ำนะความดันต่ำลงนะท้องร่วงอาเจียนภาวะนี้ก็จะเกิดจากปริมาณที่เลือดไหลเวียนลดลงอย่างทันทีนะเนื่องจากมีภาวะเลือดข้นหรือนะภาวะที่สามก็คือภาวะที่เกิดขึ้นกับระบบหายใจนะครับผู้ป่วยอาจจะเกิดอาการหายใจวายทันทีนะคะมีอาการหอบเหนื่อยมีอาการเขียวการถ่ายภาพรังสีทรวงอกก็จะพบมีการคั่งของเลือดในปอดนอกจากนั้นก็จะพบว่ามีการติดเชื้อในปอดเพิ่มในปอดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับรวมถึงอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนในระบบทางเดินทางเดินอาหารมีอาการตั้งแต่คลื่นไส้อาเจียนธรรมดาจนปวดมากนะท้องเดินมีอาจจะมีมากหรือ อาจอาจจะท้องเดินปวดมากเหมือนอหิวาตกโรคนะอุจจาระเนี่ยอาจจะเป็นมูกเลือดซึ่งก็ถือว่าซึ่งเชื่อว่าเกิดจากผนังเลือดเนี่ยขาดลำ ซึ่งจะเชื่อว่าเกิดจากผนังลำไส้ขาดออกซิเจนเออพูดอะไรก็ไม่รู้นะครับ ต่อมาอาการแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นกับตับก็จะพบได้บ่อยเช่นกันผู้ป่วยก็จะมีการตัวเหลืองตาเหลืองนะหรือภาวะดีซ่านในวันที่ สามถึงสี่ ของไข้นะตับโตกดเจ็บสมรรถภาพของตับก็จะเสื่อมลงเมื่อหายแล้วการทำงานของตับก็จะกลับสู่เป็นภาวะปกตินะครับหรือระบบขับถ่ายปัสสาวะนะก็จะพบได้บ่อยในผู้ที่มีอาการที่อาการอาการรุนแรงมีอาการช็อกนะแต่บางรายก็จะไม่มีอาการช็อกอาการที่สำคัญคือผู้ป่วยเนี่ยจะปัสสาวะน้อยลงนะจนถึงไม่มีปัสสาวะเลยปัสสาวะน้อยกว่าครึ่งลิตรต่อวันการทำงานของไตก็น้อยลงเสื่อมลงนะมีอาการไตวายถ้ารักษาไม่ทันก็จะทำให้เกิดอาการแทรกซ้อนขึ้นมาทำให้น้ำท่วมปอดได้ นะหกมาลาเรียเรื้อรังหมายถึงการจับไข้อยู่นานหรือมีการจับไข้กลับไปกลับมาซ้ำหลายครั้งไม่ว่าจะเป็นการได้รับเชื้อใหม่หรือเชื้อเก่าที่ยังเหลืออยู่ในร่างกายส่วนมากมักเป็นคนที่มีภูมิต้านทานต่อเชื้อมาลาเรียอยู่บ้างอาการไข้มักจะไม่นานอาการอาจจะเหมือนมาลาเรียเฉียบพลันหรือไม่ก็ได้อาจจะไม่มีไข้อาจจะมีไข้แต่ไม่สูงมากปวดหัวปวดท้องอ่อนเพลียหายเร็วไม่ได้รับยารักษานะครับ ต่อมาเป็นเชื้อ Plasmodium อันที่สอง อันแรกคือ Plasmodium falciparum เนาะอ่า falciparum ก็คือ พี เอฟ เนาะอันนี้เป็น พี วี Plasmodium vivax นะ Plasmodium vivax เป็นเชื้อชนิดที่ไม่รุนแรง แต่ถ้าไม่ได้รับการแต่ถ้าไม่ได้รักษาให้หายขาด เชื้อก็จะสามารถอยู่ในร่างกายของคนไข้ได้นานหลายปีนะทำให้มีอาการของโรคไข้มาลาเรียเป็นๆหายๆได้ นะครับ สาม พี เอ็ม หรือ Plasmodium malariae อ่า Plasmodium malariae นะเชื้อมาลาเรีย Plasmodium นะครับ สี่ Plasmodium ovale หรือ พี โอ นะครับ ห้า Plasmodium knowlesi นะหรือ พี เค นะเป็นเชื้อมาลาเรียที่อยู่ในลิงแสมแล้วก็ติดมาสู่คนนะครับที่กล่าวมาทั้งหมดทั้งมวลก็อยากคือคือวันนี้เราจะพูดถึงก็คือ Plasmodium knowlesi ก็คือเชื้อตัวนี้แหละ แต่เราก็อยากให้รู้ Plasmodium ตัวอื่นด้วยนะว่ามันมีอะไรบ้าง แต่วันนี้เราก็จะมาเจาะจงที่ knowlesi อย่างเดียว นะครับ แหล่งที่อยู่อาศัยของยุงหลายๆคนก็จะรู้กันอยู่แล้วเนาะว่ายุงมันอาศัยอยู่ในไหนในป่ารกชื้นใช่ไหมเออยุงก้นป่องนะครับเป็นยุงที่จะนำเชื้อมาลาเรียนะมาให้เราได้นะยุงก้นป่องนำเชื้อมาลาเรียมีหลายสายพันธุ์มีที่อยู่อาศัยและแหล่งเพาะพันธุ์ที่แตกต่างกันออกไปโดยทั่วไปยุงยุงอ่ายุงก้น โดยทั่วไปยุงก้นปล่องอาศัยในท้องที่ป่าเขาสวนยางพาราสวนผลไม้ที่ติดต่อกับท้องที่ป่าเขาแถบเชิงชายป่าที่มีการบุกรุกทำเกษตรเออบริเวณที่อับชื้นต่างๆเนี่ยครับก็จะเป็นที่ อาศัยของยุงนะ ทีนี้ไข้มาลาเรียโนไซเกิดจากอะไรอ่าเกิดจากการติดเชื้อโปรโตซัวนะที่มีชื่อว่า Plasmodium knowlesi เป็นเชื้อที่ติดต่อจากลิงมาสู่คนโดยยุงก้นป่องเป็นพาหะไปกัดลิงที่มีเชื้อนี้อยู่ฟังต่อมาฟังใหม่ ยุงก้นป่องเป็นพาหะไปกัดลิงที่มีเชื้อตัวนี้อยู่ก็คือลิงเนี่ยมีเชื้อ Plasmodium knowlesi แล้วยุงก็ไปกัดลิงอ่าจากนั้นเชื้อก็จะเข้าไปอยู่ในต่อมน้ำลายของยุงพอยุงมากัดคนยุงก็จะปล่อยเชื้อมาลาเรียจากต่อมน้ำลายเข้าสู่กระแสเลือดของเราทำให้เราเนี่ยติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วก็แสดงอาการต่างๆตามมา อ่าเข้าใจใช่ไหมลิงอ่ามีพระมีเชื้อ Plasmodium knowlesi อยู่ซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าลิงตัวไหนมันมีนะลิงมีเชื้อตัวนี้อยู่แล้วยุงก็ไปกัดลิงพอยุงกัดลิงเสร็จเชื้อก็เข้าไปอยู่ในต่อมน้ำลายของยุงพอยุงมามากัดคนมันก็ปล่อยเชื้อเข้าสู่เรายุงมันกัดเรามันเอาอะไรมันเอาน้ำลายเออมันเอาเลือดเราใช่ไหมเพราะฉะนั้นตอนที่มันดูดเลือดเราไปอ่ะมันก็จะปล่อยเชื้อเข้าสู่หลอดเลือดเราอืมนะครับ มันเกิดจากอะไรต่อมาลิงที่เป็นสัตว์รังโรคสัตว์รังโรคก็คือสัตว์ที่สะสมโรคมีพาหะแพร่เชื้อมาสู่คนในไทยก็อย่างเช่นลิงกังลิงวอกลิงเสนลิงแสมลิงอ้ายเงี้ยนะตามรูปที่เราโชว์ด้านล่างเลยนะครับพบรายงานผู้ป่วยในไทยครั้งแรกเนี่ยปีสองห้าสี่เจ็ดแล้วก็พบปีละประมาณสิบคนมาโดยตลอดแต่ครึ่งแรกของปีหกห้าเนี่ยปีนี้เนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาหกสี่จนถึงสามสิบเอ็ดมีนาหก ห้า พบผู้ป่วยไข้มาลาเรียจากเชื้อชนิดนี้แล้วเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบ คน โดยจังหวัดที่พบผู้ป่วยสูงสุด สาม อันดับแรกก็คือระนองสงขลาแล้วก็ตราด อ่า เยอะมากเลยนะครับ แล้วทีนี้ผู้ติดเชื้อไข้มาลาเรียจะมีอาการยังไง ก็จะมีไข้สูงปวดศีรษะตามตัวคลื่นไส้เบื่ออาหารหนาวสั่นเหงื่อออกอ่อนเพลีย ถ้าไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้องก็อาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรงนะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับระบบการแข็งตัวของเลือดที่ผิดปกติไตวายตับอักเสบสมองอักเสบเป็นต้น นะครับ วงจรชีวิตของเชื้อมาลาเรียนะ เชื้อมาลาเรียมีการเจริญเติบโตอยู่สองระยะ ก็คืออยู่ในยุงก้นป่องแล้วก็ในคน เริ่มจากที่ยุงก้นป่องตัวเมียกัดแล้วก็ดูดเลือดผู้ป่วยที่เป็นโรค ซึ่งมีเชื้อมาลาเรียระยะมีเพศ เชื้อเหล่านี้ก็จะเข้าสู่ตัวยุง แล้วก็ผสมพันธุ์กันเป็นตัวอ่อน ฝังตัวที่กระเพาะยุง แล้วแบ่งตัวและเดินทางไปยังต่อมน้ำลายของยุง เมื่อยุงกัดคนและปล่อยน้ำลายเพื่อไม่ให้เลือดแข็งตัวระหว่างการดูดเลือด ก็ปล่อยเชื้อมาลาเรียเข้าสู่กระแสเลือดคนเช่นกัน อืม เพราะฉะนั้น ลิงเราก็ต้องระวังนะ ปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝีดาษลิงนะ หรือโนไซเนี่ยก็ อันตรายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นระวังสัตว์ขีดข่วน ไม่ว่าไม่ใช่แค่ลิงนะ สัตว์ชนิดอื่นไม่ว่าจะเป็นน้องหมาน้องแมวเนี่ยครับเขาก็มีเชื้อเหมือนกัน ซึ่งจะเป็นเชื้ออะไรก็เดี๋ยวไว้ไว้คุยกันในคลิปอื่นๆนะครับ แล้วทีนี้ยุงยุงมากัดเรา ไม่ว่าจะเป็นไข้เลือดออกไข้อะไรก็ช่าง ระวังตัวเองนะที่รัก ระยะในตับนะ เมื่อยุงที่มีเชื้อมาลาเรียกัดคนก็จะปล่อยเชื้อจากต่อมน้ำลายสู่กระแสเลือดเข้าสู่เซลล์ตับ มีการแบ่งตัวเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆนะ จนถึงระยะหนึ่งก็จะแตกออกจากเซลล์ตับเข้าสู่กระแสเลือด แล้วก็เม็ดเลือดแดงของเรานะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเอาเม็ดเลือดแดงของคนไข้เนี่ย สมมุติเนาะวันนี้มาตรวจความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดอ่าเจาะเลือดเสร็จปุ๊บ สมมุติคนไข้ไม่มีอาการ คนไข้ไม่มีอาการอะไรเลย แต่อยู่ดีๆวันดีคืนดีนะ มาตรวจความสมบูรณ์ของเม็ดเลือด ปรากฏว่า พบว่าเม็ดเลือดมันมีความผิดปกติอ่าเอาไปส่องใต้กล้องจุลทรรศน์ พบเม็ดเลือดแดงเป็นยังไง โอ้โห ก็เจอรูปร่างของเจ้าตัวมาลาเรียเนี่ยครับอืม อันนี้ก็จะเป็นวงจรชีวิตเนาะเชื้อมาลาเรียในระยะเม็ดเลือดแดงนะครับ เมื่อเชื้อมาลาเรียแตกออกจากเซลล์ตับเข้าสู่เม็ดเลือดแดงก็จะมีการแบ่งตัวมากขึ้นนะจนถึงช่วงเม็ดเลือดแดงแตกเชื้อก็จะเข้าสู่เม็ดเลือดแดงอื่นๆ เพื่อหาอาหารเลี้ยงตัว มีการเจริญแบ่งตัววนเวียน ทั้งนี้เชื้อบางตัวมีการเปลี่ยนแปลงเป็นเชื้อมีเพศ ทั้งเพศผู้แล้วก็เพศเมีย ระยะนี้ผู้ป่วยจะเริ่มแสดงอาการของโรคคือไข้หนาวสั่นปวดศีรษะ ระยะนี้ก็จะตรวจพบมาลาเรียในเลือดได้ นะครับ การวินิจฉัยมาลาเรียนะ วินิจฉัยได้ยังไงนะข้อแรกก็คือการทำ thick and thin blood smear thick smear thin smear นะ thick คืออะไรนะ thick คือหนา thin คือบางเออก็คือการตรวจฟิล์มเลือดหนาบางนั่นเอง เราก็จะเอาเลือดเนี่ยไปหยดบนแผ่นสไลด์นะ เราก็จะทำ thick smear thin smear รูปร่างก็ตามรูปหลังจากนั้นเนาะก็จะมีการเอาไปส่องใต้กล้องจุลทรรศน์นะครับ รูปแรกรูปแรกนะครับ รูปแรกตรงกลางเนี่ย นะรูปแรกตรงกลางนะครับ เราหา อันนี้ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมทำยังไงดีเราจะวาดยังไงนี่ครับ นี่ตัวนี้นี่เชื้อมาลาเรียใช่ป่ะส่วนรูปต่อมานี่มาลาเรียสี่ตัวนี่ครับมาลาเรียสี่ตัวเนี่ย นี่ก็คือเชื้อมาลาเรียเช่นกัน นะครับ แล้ว อ้าวเราลบไม่ได้ลบยังไงลบยังไงลบยังไงโอเคลบออกแล้ว โอเคเมื่อกี้เป็น การตรวจ thick smear and thin smear เนาะตรวจฟิล์มหนาบางนะเอาเลือดคนไข้มาทำ thick smear thin smear เสร็จแล้วก็ไปส่องใต้กล้องจุลทรรศน์ก็จะพบลักษณะของถ้าคนไข้มีเชื้อมาลาเรียอยู่ก็จะพบลักษณะของมาลาเรียอยู่ในเม็ดเลือดของคนไข้อันนี้โรงพยาบาลหรือห้องปฏิบัติการทั่วไปก็สามารถทำได้นะทำได้เลย อันต่อมาคืออะไรอันต่อมาก็คือการตรวจด้วย rapid test นะครับ rapid test เราจะเอานี้ออกยังไงโอเค rapid test นะปัจจุบันนี้ก็จะมีการตรวจแค่สองอย่างก็คือ พี เอฟ กับ พี วี พี เอฟ ก็คือ Plasmodium falciparum นะกับ พี วี คือ Plasmodium vivax อ่าก็จะตรวจตรวจได้แค่สองอย่างนี้นะครับอีกอันนึงนะก็คือการทำ พี ซี อาร์ อ่าตรวจทางชีวโมเลกุลเช่น พี ซี อาร์ พี ซี อาร์ ย่อมาจากอะไร อ่า primary chain reaction อ่าเป็นการเพิ่มจำนวนนะเพื่อตรวจวินิจฉัยและก็ยืนยันชนิดเชื้อมาลาเรียนะ แต่จะทำไม่ได้ทุกที่นะครับจะทำในสถานที่ที่มีความพร้อมเมื่อหนึ่งนะผู้ที่มีผลการตรวจด้วยกล้องจุลทรรศน์สงสัยว่าติดเชื้อ Plasmodium knowlesi หรือวินิจฉัยเชื้อว่าติดเชื้อ Plasmodium malariae นะถึงจะมาทำ พี ซี อาร์ สอง ผู้ป่วยที่สงสัยว่าเป็นโรคไข้มาลาเรียแต่การตรวจด้วยวิธีอื่นให้ผลเป็นลบอาการมันบ่งบอกมากคนไข้มีภาวะสุ่มเสี่ยงอย่างนั้นอย่างนี้หมดเลยแต่ตรวจแล้วเป็นลบทำยังไงล่ะมันอาจจะตรวจไม่เจอก็ได้ก็เลยมาทำ พี ซี อาร์ เหมือนโควิดใช่ไหมเออโควิดคนไข้อยู่สุ่มเสี่ยงมากอาการทุกอย่างเสี่ยงหมดเลยแต่ตรวจด้วย rapid test เนี่ยตรวจด้วย เอ ที เค เนี่ยมัน มันไม่ขึ้นอ่ะมาตรวจ พี ซี อาร์ ใช่ไหมก็จะมั่นใจมากขึ้นเพราะอะไร แม้จะมีเชื้อแค่นิดเดียวกระจิ๋วเดียวก็สามารถตรวจเจอได้นะเพราะว่ามันเป็นการตรวจเพิ่มเพิ่มจำนวนเพิ่มจำนวนเชื้อนะสามผู้ป่วยโรคไข้มาลาเรียรุนแรงกรณีสงสัยสงสัยว่าเขาจะติดเชื้อมาลาเรียรุนแรงหรือสงสัยว่าเขาจะเป็นโรคไข้มาลาเรียเสียชีวิตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะมาลาเรียของแต่ละอันที่เราเอามาให้ดูอีกรอบหนึ่งนะแถวแรกด้านบนนะ คอลัมน์แรกนะแถวตามยาวลงมาก็คือ Plasmodium knowlesi นะครับในระยะ trophozoite อ่า Plasmodium knowlesi ก็คือวันนี้ที่เราพูดถึงนะอันที่สองคือ พี เอฟ นะ Plasmodium falciparum นะเออแล้วก็ที่สามคือ Plasmodium knowlesi เหมือนกันและอันที่สี่ก็คือ malariae นะครับ ไข้มาลาเรียรักษายังไงนะถ้าเป็นเราไม่พูดถึงมาลาเรียตัวอื่นเราพูดถึงแค่โนรีไซไข้โนไซเนี่ยยาที่ใช้รักษาก็คือ ยาตัวนี้แหละนะครับการกินยาก็คือกินยาสามวันทั้งนี้จะไปซื้อมากินเองเลยไม่ได้คุณหมอคุณเภสัชกรคุณพยาบาลเขาก็จะแนะนำเราอีกรอบหนึ่งนะครับ การป้องกันป้องกันยังไงก็ป้องกันตัวเองไม่ให้ถูกยุงกัดใส่เสื้อผ้าที่ปกปิดมิดชิดนะปิดแขนปิดขามิดชิดทายากันยุงใช้สเปรย์กันยุงมียากันยุงอะไรก็ทำทาถู ฉีดไปนะกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงรอบๆบ้านไม่ว่าจะเป็นน้ำขังแหล่งน้ำนิ่งมีทรายวงทรายเบสก็หยอดนะ เออหลีกเลี่ยงการนอนในป่าในเขาไร่นาสวนที่เปิดโล่งถือถ้าจะนอนก็ใช้มุ้งกันยุง นะจบแล้ว นะครับ งงไหมอาจจะงงนะ แต่เชื่อว่า ถ้าได้ดู คลิปนี้แล้วก็จะมีความเข้าใจมากขึ้น นะครับประเด็นนั่นแหละเหมือนที่บอกไปเราต้องการทำคลิปเพื่อให้ประชาชนทั่วไปเข้าใจว่าเฮ้ยโรคนี้มันเกิดจากอะไรอ่ะในข่าวมีบอกว่าโรคไข้มาลาเรียโนไซให้มันเกิดจากอะไรวะ มันแบคทีเรียไหมมันเกิดจากอะไรอย่างน้อยก็ให้รู้ว่าอ๋อไข้มาลาเรียโนไซมันเกิดจากโปรโตซัว เออไข้มาลาเรียโนไซเกิดจากโปรโตซัวนะไอฝีดาษลิงเนี่ยมันเกิดจากไวรัส เออหนองในเนี่ยมันเกิดจากแบคทีเรียนะ อะไรอย่างนี้ โควิดเกิดจากไวรัสอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้รู้ที่มาที่ไปนะอยากให้รู้ว่ามันมันเกิดจากเชื้ออะไรแบคทีเรียเชื้อราไวรัสโปรโตซัวพยาธิเกิดจากเชื้ออะไรมันมีที่มายังไงมันฟักตัวยังไงมันติดต่อคนได้ยังไงรักษายังไงป้องกันยังไงนี่คือเหตุผลนะก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์อีกอย่างหนึ่งอีกคลิปหนึ่งนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ถ้ามีถ้ามีข้ออะไรที่จะมาแนะนำนะก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับขอบคุณมากๆครับ